ดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันอีกหลักหน่วยล่างนะคะ หลักหน่วยล่างของเรานะคะ เอาให้มันเข้มงวดเข้มข้นไปเลยนะคะ เอาให้มันชนกันหลายๆสูตรไปเลยนะคะ เราจะได้มีความมั่นใจขึ้นนะคะ ขอฝากอ่านคำเตือนนะคะ พิจารณาด้วยตัวของท่านเองนะคะ สูตรก็คำนวณตามสูตรนะคะ มา นี่จะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะคะ เอามาวางเป็นแบบนี้ เดี๋ยวพี่ช้างมาวางให้ดู เอาเลขเก้านี้นะคะ เลขเก้านี้เอามาวางตรงนี้ แล้วก็บวกสองแต้มนะคะ ก็เป็นหนึ่งค่ะ บวกห้าแต้มนะคะ ก็เป็นสี่อย่างนี้นะคะ เข้าสองตัวเลยนะคะงวดแรกนะ งวดแรกนี่จะเป็นหลักหน่วยเนาะเราก็เอาหลักหน่วยวงก็แค่หลักหน่วยก็พอค่ะ มาดูงวดที่ งวดที่สองค่ะ เอาเก้ามาวางเหมือนเดิมนะคะ เก้าแล้วก็หนึ่ง แล้วก็สี่อ่านี่ก็เข้าสองตัวเช่นกันเห็นไหมคะ อ่า สองตัว โอ้มีตัวแถมแบบนี้ก็ฟุกสิคะ แล้วมาดูงวดที่ งวดที่สามกันนะคะ งวดที่สาม เอาศูนย์มาวางนะคะ เอาศูนย์มาวาง เอาศูนย์มาตรงนี้ แล้วก็บวกสองแต้มก็เป็นสองค่ะ บวกนี้ห้าแต้มก็เป็นห้าค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ อ่ะหลักหน่วยล่างก็เข้าที่ เลขห้านี้นะ เป็นงวดที่สามค่ะ มาดูงวดที่จะออกกันนี้นะคะ งวดที่จะออกกันนี้ เออไม่ใช่งวดที่เพิ่งออกไปนี้ ก็เป็น อะไร เจ็ดห้าเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ดห้าเจ็ด ก็เอาเลขเจ็ดมาวางนะคะ เจ็ดมาวาง อุ้ยเจ็ดเราจะไปเขียนเก้าอืม เลขเจ็ดแล้วเพิ่มสองแต้มก็เป็นเก้าค่ะ แล้วอันนี้จะเป็นสองนะคะ เข้าที่ เข้าที่เลขเก้านี้นะ มาดูงวดที่จะออกนี้นะคะ เอาห้ามาวางค่ะ ห้าบวกสองแต้มก็เป็นเจ็ดค่ะ อันนี้บวก ห้าแต้มก็เป็นศูนย์ค่ะ อ่า หลักหน่วยของเรานะคะหลักหน่วยของเรา เอ ยังมีเลขเจ็ดอยู่นะคะ ยังมีเลขเจ็ดอยู่เดี๋ยวเรามาดู อีกสูตรในคลิปเดียวกันก็แล้วกันนะคะ อ่ะคำนวณต่อกันค่ะ มาหลักแสนนะคะ หลักแสนแล้วก็เลขล่างหลักสิบล่างค่ะบวกกันสองครั้งนะ ก็เป็นลงท้ายเลขเก้าค่ะท่านผู้ชมเอาเก้ามาวาง เก้าแล้วก็สี่แล้วก็ลดแต้มอย่างนี้นะคะ ก็อันนี้จะเป็นหน่วยล่างเนาะหน่วยล่างเนาะตรงนี้ มาดูงวดที่สองกัน ห้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะก็เป็นเจ็ดค่ะท่านผู้ชม เอาเจ็ดมา แล้วก็เป็นสองแบบนี้นะคะก็ลดแต้มนะ แล้วก็เข้าที่ตัวนี้ มาดูงวดที่สามกัน สองบวก เก้าบวกเก้านะคะเป็นลงท้ายเลขศูนย์ค่ะ ศูนย์มา ห้าแล้วก็สี่นะคะ ก็เข้าที่ตรงนี้ มาดูงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ สามบวก แปดบวกแปดนะคะ ก็เป็นสิบหกหกบวกสามก็เป็นเก้าค่ะท่านผู้ชม เอาเก้ามาวาง เก้าแล้วก็สี่อย่างนี้นะคะแล้วก็ลดแต้มค่ะ แล้วก็เข้าที่ตัวนี้ มาดูงวดที่จะออกนี้นะคะ หกนะ บวกแปดบวกแปดก็ลงท้าย เลขไอ้สิบสองนะคะ เอาสองมาวางสองเจ็ดนะ สองเจ็ดหกอ่ะเห็นไหมคะ เมื่อกี้ก็ยังมีเลขเจ็ดอยู่เลยท่านผู้ชม เดี๋ยวที่นี่พี่ช้างเอาให้ดูแป๊บนึงนะคะ อันนี้ก็มี เลขเจ็ดนะคะนี่ก็จะเป็นหลักหน่วยหลักหน่วยล่างนะ นี่ก็มีเลขเจ็ดนะ อ่ะ เก็บสถิติไว้ก่อนเดี๋ยวพี่ช้างเอาให้ดู แต่โซนอันนี้จะไปสิบหน่วยสิบหน่วยนะคะสิบหน่วยสิบหน่วย เลขเก้าเนาะเก้าสี่นะคะ โซนอันนี้ จะเป็นหลักหน่วยนะคะหลักหน่วย แต่สิบหน่วยเช่นกันนั่นแหละเลขเก้าเลขสี่นะคะ มีแล้วเนาะเก้าเก้าสี่สี่นะคะ อันนี้ก็มา มาแบบ สิบหน่วยนะคะ สิบหน่วย ก็เป็นเก้า เป็นเลขเก้าเลขแปดนะ ส่วนอันนี้ ก็ เป็นแบบนี้นะคะงวดที่ผ่านมาเลขเจ็ดเลขแปดนะคะ แต่ว่าอันนี้จะชนกันที่เลขศูนย์มีแค่สูตรเดียวนะที่ชนกันที่เลขศูนย์นะ หาว่าท่านใดที่อยากเอาเป็นตัวกันก็ได้ แต่ส่วนตัวนี้ จะมาสิบเอยจะมาหน่วยหน่วยหน่วยอ่าโอ้ย งวดที่ผ่านมานี้ เขามาหลักสิบ แต่ว่าก็สี่เก้าก็มีแล้วเนาะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะคะ นะเข้ามาแบบนี้ อ่าสิบหน่วยสิบหน่วยงวดนี้น่าจะมาสิบหรือเปล่าท่านผู้ชม นะ เก็บสถิติไว้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเด่นล่างนะคะเด่นล่างสองตัวมาตัวนะคะ ก็มีเลขห้านะคะ เป็นประมาณนี้แต่นี่ก็นี่ไม่ต้องไปสนใจนะที่พี่ช้างว่านะถ้าโซนก็โซนแต่เลขแปดนะคะ <coughs> ที่นี้ที่นี้หลักสิบของเรานี่เลขเจ็ดที่ชนกันหลายสูตรแล้วนะคะ เลขเจ็ดเลขห้าเอาง่ายๆก็คือหลักสิบเนี่ยเอาเป็นเลขเจ็ดเลขห้านะคะ หลักหน่วย หลักหน่วยของเราเป็นตัวนี้อันนี้พี่ช้างไม่ให้ดูแล้วเดี๋ยวเอาเน้นอันนี้ดีกว่า เน้นนี้ ตัวนี้ตัวเบิ้ลใช่ไหมคะ ตัวข้างบนนี่จะเป็นตัวเด่นนะ เด่นมากนะคะ เอาเบิ้ลแบบนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วก็อันนี้นี้เห็นไหมคะ ถ้าเราจะเอาเบิ้ลอีกนะ อันนี้จะเป็นตัวตัวสำรองนะคะ อ่ะ นี่ก็พี่ช้างก็ลองเอาจับคู่ให้แล้วนะคะ จับคู่ให้แล้ว ตัวกันตัวรองนะคะ ถ้าหาว่าอยากจับแบบเอาตัวกันอีกนิดหนึ่งก็ต้องเป็นตัวเบิ้ลนะคะท่านผู้ชม เนี่ยถ้าสมมติว่าเราจะเอาเป็นตัวกันนะ ตัวกันตัวเบิ้ลนะคะ อ่า อันนี้ก็หันหัวขึ้นอีกนิดหนึ่งก็ได้หรอถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมจะเอานะคะ อ่า ก็เอาเอาง่ายๆก็คือตัวเด่นก็อยู่ข้างบนนี้นะคะ ตัวกันตัวที่ช้างเคยพูดว่าฝัน ที่ เมื่อวานที่ลงไปนั้นนะคะ ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเลขแบบนี้ด้วยนะ เลขแบบนี้ด้วยหรือตัวนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามาบนหรือมาล่างนะคะ อ่า ถ้าจะเอาแบบที่ถ้าสมมติเขาไม่เบิ้ลก็ งี้ งี้เนาะ ถ้าเขาไม่เบิ้ลนะคะ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ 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 อันนี้ก็เพิ่งจะจะบอกว่าจะลงให้ท่านผู้ชมนะคะ ก็ไปออกพัฒนาลาวสละนะคะ อันนี้ สองตัวของพี่ช้างเนี่ยชอบไปออกพัฒนาลาวนะคะ หากว่าท่านใดชอบก็เอาไปใส่ที่ลาวด้วยก็แล้วแต่นะ อืม เป็นประมาณนี้นะคะ ก็ตัวเด่นๆข้างบนนี้ก็เด่นทุกตัวละค่ะนะคะ ก็พูดไม่ได้นะ เด่นทุกตัวนะคะ อ่ะ เป็นประมาณนี้นะคะ แคปไว้ นี่ตัวเด่นเด่นมากนะ นี่ตัวสำรองนะคะ ก็ถ้าเขาเบิ้ลนะถ้าเขาเบิ้ลก็น่าจะเป็นแบบนี้หรือ แบบนี้แบบนี้ หรือมาแบบนี้ หรือแบบนี้นะ อ่ะที่เหลือก็ มันมีกี่ตัว หนึ่งสองสามมันก็ใส่ตรงๆอ่ะท่านผู้ชมใส่ตรงๆถ้าอยากกลับก็กลับเฉพาะตัวตัวแบบนี้นะคะ กลับเฉพาะตัวแบบนี้กับตัวแบบนี้ แค่นั้นเองนะคะนี่ก็ใส่ตรงๆไปทั้งหมดนะคะ แบบนี้แบบนี้ถ้าจะกลับนะ แค่นี้เอง อันนี้ก็อยากจะกลับก็กลับก็แล้วแต่นะแต่อันนี้ก็คำนวณตามตรงตามสูตรที่เราคำนวณลงมานั้นนะคะก็ขอให้โชคดีขอให้เฮงขอให้ปังกันทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ